ที่รักมะลินะ ธนาเอ่ยขึ้นในคืนหนึ่งขณะนอนแนบอกเธอ เสียงเขาอ่อนแรงคล้ายคนเหนื่อย แต่ดวงตากลับเบิกโพลง รักจนตายก็ไม่ไปไหน รักจนไม่อยากให้ใครได้เธอ คำพูดนั้นทำให้มะลิรู้สึกหนาวสถาน ราวกับมีเงามืดห่อหุ้มรอบตัว น้ำเสียงของเขาดูไม่ใช่เขาอีกต่อไป เวลาผ่านไปไม่กี่วัน ธนาเริ่มมีอาการแปลก เขานอนไม่หลับกลางคืน กินอะไรไม่ค่อยได้ และมักสะดุ้งผวาเมื่อได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ แม้ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขา วันหนึ่งเขาเล่าให้มะลิฟังว่า เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินวงเวียนอยู่หน้าบ้าน ใส่เสื้อคลุมยาว ผมยาวลาบพื้น หน้าเต็มไปด้วยเลือด และตามองทะลุเข้ามาในหัวเขา เขามองพี่เหมือนจะเอาพี่ไปฆ่า ธนาพูดเสียงสั่น มือกุมหัวแน่น มะลิเริ่มหวาดกลัวขึ้นเรื่อยๆ เธอพยายามไม่คิดว่านั่นอาจเป็นผลจากน้ำมันพราย แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็ยิ่งตอกย้ำถึงพลังของสิ่งที่เธอใช้ เพื่อนครูที่สนิทกับมะลิชื่อแก้ม ได้สังเกตอาการแปลกๆของมะลิและธนา